วัสดีครับร้านราชาแบ็คโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยครับวันนี้เข้าใหม่ครับ ฮิตาชิ เอ็กซ์ สามสาม ยู ครับคันนี้ขนาด สามจุดห้า ตันนะครับ ได้เป็นแท็กเหล็กเกียร์ยางนะครับ แล้วก็พ่นกันสนิมโจตันให้แล้วนะครับอย่างดีแล้วก็ boom arm ไม่มีร้าวเลยนะครับ boom arm ไม่มีร้าวเลยครับสวยมากครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องครับได้เป็นเครื่องของคูโบต้าสามสูบนะครับเครื่องกับปั๊มนะครับอันนี้แห้งมากนะครับ ครับไฮไลท์อยู่ที่เครื่องเลยครับดูครับเครื่องคือไม่มีน้ำมันเลยครับเนี่ยแห้งมากนะครับ เครื่องแห้งมากครับ นะครับแล้วก็ดูปั๊มครับปั๊มสวยมากครับปั๊มก็แห้งเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวผมขับรีวิวให้ดูนะครับคันนี้ คันนี้นะครับใช้งานน้อยครับแค่ไม่กี่พันชั่วโมงเองนะครับแล้วก็ได้แท็กเหล็กเกียร์ยางนะครับไปเดินบนปูนนะครับหรือจะเดินลุยก็ใช้ได้นะครับเนี่ยครับเหมือนได้ทั้งแท็กเหล็กทั้งแท็กยางเลยนะครับคันนี้ นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายดีนะครับไม่ไอไม่ควันเลยนะครับมี safety ด้วยนะครับคันนี้มี safety ด้วยนะครับ นี่ครับ รอบเดินเบานะครับยกตัวขึ้นแรงนะครับปกติดีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลอง test ตัวเดินดูครับ นี่ครับคันนี้ได้อ่าโอเคครับคันนี้ได้เป็นแท็กเหล็กเกียร์ยางครับสังเกตครับเดินบนปูนนี่คือปูนจะไม่มีรอยเลยนะครับ นะครับแล้วก็สามารถไปเดินลุยได้นะครับ นะครับ แล้วก็เกียร์ยางก็มีเต็มนะครับมีทุกอันเลยนะครับคันนี้ นะครับ ลองรีวิวครับ สวิงดีครับสวิงรอบนะครับ ครับ สังเกตเขาจะใหญ่มากครับคันนี้ boom arm เขาจะยาวมากครับเพราะว่าได้ขนาด สามจุดห้า ตันเลยครับ คันนี้นะครับผมขายนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครอยากได้เท่าไหร่ก็ลองมาต่อรองดูดูนะครับบูสลักนะครับอยู่ในสภาพดีนะครับประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับยังแน่นอยู่นะครับ นะครับ นะครับแล้วรถมีความไวครับแล้วใช้เครื่องคูโบต้าครับเครื่องคูโบต้าสามสูบบล็อกนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับ นะครับ ขับง่ายมากครับขับเพลินๆเลยครับเนี่ย ขับง่ายมากครับ boom arm ยาวมากครับ นี่ นะครับใครจะไปกดเสาเข็มก็ได้นะครับเนี่ยครับยกได้สูงมากครับเนี่ยน่าจะมีเจ็ดเมตรได้ครับเนี่ย ยกตัวสบายครับนะครับ ปล่อยตัวนุ่มครับ เอวยังแน่นดีอยู่ครับเนี่ยคันนี้ เอวแน่นดีครับไม่ก๊อกแก๊กเลยครับยังไงฝากด้วยครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับรถ สภาพถือว่าน้องๆมือหนึ่งครับซื้อไปไม่อายใครแน่นอนครับใช้ยาวๆครับ แล้วก็ทนครับตระกูลนี้ผมขายบ่อยมากครับ ลูกค้าซื้อไปก็ใช้กันยาวๆเลยครับ นะครับฝากด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับ